ก่อนที่ผมจะอาบน้ำนะพี่ ชุดแต่งงานก้อยยังวางอยู่บนเตียงอยู่เลยแล้วของในห้องก้อยเนี่ยก็ยังไม่ได้จัดเลยพี่แต่พอผมออกมาจากห้องน้ำเท่านั้นแหละพี่ พี่รู้ไหมครับว่าผมเจออะไร
มาลี
ว้าย คุณอาร์ม
โทษมาลีคือทุกคนอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างค่ะ
พี่ก้อยกลับมาแล้ว พี่กลางครับคือก้อยกลับมาแล้วจริงๆพี่
อุ้ยคุณอาร์มขาคุณอาร์มอย่าพูดอย่างนี้สิคะมาลีขนหัวลุกไปหมดแล้วค่ะโอ้ยนี่นี่มันยังไม่ใช่กลางคืนเลยนะคะคุณก้อย
เฮ้ยอาร์มพี่ว่าแกคิดมากไปหรือเปล่าวะ
ไม่ได้คิดมากไปแน่นอนพี่คือก้อยกลับมาจริงๆก่อนที่ผมจะอาบน้ำนะพี่ ชุดแต่งงานก้อยยังวางอยู่บนเตียงอยู่เลย แล้วของในห้องก้อยเนี่ยก็ยังไม่ได้จัดเลยพี่แต่พอผมออกมาจากห้องน้ำเท่านั้นแหละพี่ พี่รู้ไหมครับว่าผมเจออะไร มาลี คือหลังจากที่ผมออกมาจากห้องน้ำนะพี่ ของในห้องก้อยจัดหมดแล้วพี่แล้วชุดแต่งงานของก้อยเนี่ยนะก็แขวนอยู่บนตู้แล้ว ผมว่าเจ็ดวันแล้วนะพี่ก้อยต้องกลับมาหาผมแน่ๆเลย
อาม พี่ว่าแกออกมาสู่โลกความจริงเถอะ แล้วเย็นนี้แกควรจะไปงานศพก้อยนะ
แต่ผม
และส่วนเรื่องของเนี่ยกับชุดแต่งงานเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะมีคนอื่นเข้าไปเก็บให้ก็ได้
แล้วจะเป็นใครล่ะพี่ผมอยู่คนเดียวนะครับ
ก็อาจจะเป็นมาลีก็ได้ไง
อุ้ยมามาลีไม่ได้ทำนะคะมาลีไม่ได้เก็บห้องคุณก้อยมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
เห็นไหมพี่ก้อยเขากลับมาแล้ว
อุ้ยถ้าอย่างนั้นมาลีขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาลีเดี๋ยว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 เห็นโทรศัพท์ก้อยไหม มาลีเดี๋ยว
อามอาม นี่ พี่ว่าแกจะเพ้อเจ้อเกินไปแล้วนะแกเอาเวลาที่แกเพ้อฝันเนี่ยไปช่วยดูแลงานศพก้อยดีกว่าไหม
แต่ก้อยกลับมาจริงๆนะพี่ผมรู้สึกได้อะ
จริงๆมันก็แปลกอยู่นะที่อยู่ดีๆเนี่ยของในห้องมาจัดเรียบร้อยได้เองอะแล้วอยู่ดีชุดแต่งงานมันจะไปแขวนบนตู้ได้ไงอะ
อาม เรื่องของในห้องกับชุดแต่งงานน่ะ พี่เป็นคนเข้าไปจัดให้เองแหละ
เห็นไหม แกยอมรับได้แล้วว่ายายก้อยอ่ะไม่มีทางกลับมาแล้ว แกเข้าใจที่ฉันพูดไหม อาม นี่ พี่ถามแกว่าแกเข้าใจที่ฉันพูดไหม อาม
ผมว่านะ วันนี้อาการมันหนักกว่าวันที่ก้อยเสียอีกอะ
แล้วพรุ่งนี้งานเผาอ่ะจะเป็นยังไงเนี่ย แล้วนี่อามรู้หรือยังว่าจะเผาศพก้อยพรุ่งนี้
พี่นางก็คงบอกมาแล้วล่ะ ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่ออกไปจากห้องหรอก